สวัสดีคะ่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เยอรมนี Germany, everything วันนี้เราจะมาเรียนภาษาเยอรมันเบื้องต้นระดับ RI ค่ะบทที่หนึ่งประเภทของคำในภาษาเยอรมันในหัวข้อเรื่องแ e r เปคำกริยาคลิปนี้จะเป็นคำกริยาในหมวดเพียญชนะ s ค่ะ ซาเกนสาเกนพูดหรือบอกกล่าวซาเกน g าเกนชลาฟเนชลาฟนนอน Schlafen Schlafen Schlagen s c h l a g ตี Schlagen Schlagen เห็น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 เซเวเรนเซเวเรนให้บริการหรือเสิร์ฟเซเวเรนเซเวเรนยืนอยู่หรือตั้งอยู่ stehen stehen stellen stellen เอาไปตั้งหรือเอาไปวาง stellen stellen schmecken schmecken อร่อยหรือรสชาติถูกปาก schmecken schmecken s p r e c h e n s p r e c h e n พูด s p r e c h e n s p r e c h e n s e i n s e i n เป็นอยู่คือ s i ย n s i ย n ชายนชายนนส่องแสง สไนเดนสไนเดนตัดสไนเดนสไนเดนเขียนเขียนส่งทิ้งส่งทิ้งให้ของขวัญส่งทิ้งส่งทิ้ง sterben sterben ตายหรือเสียชีวิต sterben sterben chicken chicken ส่ง chicken chicken springen springen กระโดด springen Springen. Schließen, Schließen, beat Schließen, Schließen. Schwimmen, Schwimmen, Weihnam. Schwimmen, Schwimmen. Sitzen, Sitzen, Nang. Sitzen. ซสิงงสิงเงินร้องเพลงสงหงินสิงห์เงินเงินสิจมสิงห์เงินสิเลินลควรสโลน Studieren ศึกษาเล่าเรียนอันนี้ใช้ในการศึกษาเล่าเรียนระดับมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะคะ Studieren Studieren ขอบคุณที่รับชมค่ะอย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเอาวิดีโอเซ